สวัสดีครับนิคม ออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านโนนสายตำบลแขมอำเภอพิสัยศรีสะเกษ นะครับมาชมการรำผีฟ้านะครับ อีกหนึ่งคณะนะครับที่บ้านโนนสาย
อยู่บ้านไหนเนาะครับเนาะ
โอ้อยู่ใกล้อยู่ครับมาแต่ฝากมูลพุ่นแหม
อยู่ทางรัตนาบ่ครับ
แมนแมนแมนครับ
เปลี่ยนไปถ่ายภาพอยู่ทางรัตนาอยู่ได้ล่ะ
โอ้
ถ่ายภาพอยู่ไอ้ยายมโนราพุ่นน่ะ
โอ้ครับครับ หนังตะลุงหนัง
นางปลัดตื้อนะ
ตะลุงหนังตะลุงครับ โอ้เป็นคลิปตั้งแต่ปีที่แล้วเลยเป็นเมืองย้อนหลังเป็นเมืองย้อนหลังนะครับผม
ถ่ายภาพหมอลำกับแฟนอยู่คณะสองมาพี่แม่นบัด
FC นิคมออนทัวร์ในหมู่บ้านนะครับผม นี่คือบรรยากาศ วิธีความเชื่อของพี่น้องนะครับจัดเป็นปีที่3เฮือนแม่ใหญ่เลื่อนนะครับผม เฮือนแม่ใหญ่เลื่อนหรือว่าเฮือนเสาเกนะครับ นี่บรรยากาศเนาะ ครับรำบูชาของรักษาให้อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขนะครับหมอคุกแค้นคู่แม่นจากทุ่งชัยแล้วก็ โคกจานเนาะนี่หมอมาหน่อยนะครับ โคกจานอุทุมพรพิสัยนะครับผม คนละตำบลแต่มาเล่นอยู่ในอำเภอเดียวกันนะครับ บรรยากาศ เพิ่งเปิดวงไปครับนี่ประมาณ 11 โมงเนาะนี่นะครับการ ข่าวนะครับมุ่งตู่เพิ่นนะครับผมนี่คือบรรยากาศวิถีความเชื่อนะครับของพี่น้อง ไทยบ้านโนนสายเฉพาะกลุ่มเด้อครับนี่แม่ใหญ่ นะครับผม
จะไปถ่ายภาพ
ปีนี้
คณะสองมาพี่ครับไอ้ นางปลัดตืออยู่
ครับครับ ปีสุดท้ายของเพิ่นจัดนะครับผม FC เพิ่นก็อยากเว้านำเนาะเอาบรรยากาศ นะครับผมเฮือนเก่าเฮือนแก่นะครับผมเฮือนผู้ซอยเก่าสมัยได้ทวดเพิ่นพุ่น ยามแลงก็สิม่วนได้มันโนนสายกับมันขมิ้นเพิ่นว่า ยามแลงคนสิหลายมันเย็นนะครับประมาณทุ่มกว่าๆตอนนี้ก็เป็นการเปิดวงนะครับผม ส่วนแม่ครูเพิ่นนั่งเคี่ยวหมากขึ้น โอ้แม่ใหญ่โอก คือสิอยู่ดีมีแห้งแล้วเนาะ มานั่งเป็นลูก เบิ่งให้กำลังใจลูกหลานได้แล้ว แม่ใหญ่โอกแม่ใหญ่ขนนะครับ นี่ครับ ผู้เฒ่าเก่าแก่ในหมู่บ้านนะครับผม คุณยาย แม่ครู่เพิ่นก็ไปวัง2 อาทิตย์ที่ผ่านมาแม่ครู่ใหญ่เพิ่นคือกันนะครับคุณยายอีกคุณยายหนึ่งเนาะ นะครับผม ก็เหลือแต่รุ่นนี้แหละครับผมให้ลูกหลานได้ เบิ่งได้เป็นกำลังใจ ให้ลูกหลานเนาะ นะครับ
นางงามนางงามนาง
บรรยากาศ หมอแคนนี่ไป พ่อเพิ่นอยู่นี่แหละครับปีที่แล้วแล้วก็ไปพ่ออยู่บ้านโก้ตำบลแขมนะครับ หมอแคน จากบ้านโคกจานนะครับผม มากับอาจารย์เพิ่นนี่แหละผู้แม่นนั่งอยู่นะครับ เป่าสลับสับเปลี่ยนกันนะครับ หมอแคนก็หายากบางหมองเพิ่นก็ใส่เครื่องเสียงอะไรครับ วิธีผีฟ้าก็เปลี่ยนไปคือกันนะครับ ย้อนมันบ่อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแฮงเป็นขวัญกำลังใจในสมัยตะกี้นะบ่มีทางการแพทย์เข้าถึง พวกยายๆทวดๆนะก็นับถือสืบต่อกันมาเพิ่นว่านะครับผม ก็สิรำแบบมีหลายเฮือนอยู่ครับในหมู่บ้านเนาะเดี๋ยวคงจะทยอยลงคลิปได้ครับ ถ้าคลิปลงบ่ทันก็ติดตามรอติดตามเบิ่งได้ครับพี่น้อง หลายหมู่บ้านที่ผมไปถ่ายไว้ก็ยังเหลือหลายอยู่นะครับเนาะทยอยลงนะครับ นี่บรรยากาศ ความเชื่อวิถีชาวบ้าน เบิ่งเสือดำบะเกลือเพิ่นยายหมอนนะครับผม ยายดำนะครับผมดำหมู่12นะครับยายแป๋วนะครับนี่ก็70กว่า นี่ก็รอดตายมาจากโรคมะเร็งเป็นอายุประมาณ60กว่าหลอดเซยครับโอ้ นี่คุณน้าบ่าวนะครับ คุณน้าสาวเนี่ยเพื่อนเพิ่นก็จัดมาแล้วมัน เดือนที่แล้วเนาะปลายเดือนนะครับ เป็นลูกหลานลูกแม่ยายโอกหนูหุ่นแม่เพิ่นนั่งอยู่พุ่น ปีนี้ได้มานั่ง ถือว่าโชคดีนะครับเพิ่นเข้าโรงพยาบาลหลายมื้อแห้งแม่ยายโอกนะครับ เพิ่นได้มานั่งได้ส่ำนี้ก็ถือว่าบุญหลายแล้วครับผมเพิ่นใส่กำไรชีวิตแล้วพวกยายๆนี่ นะครับ นี่มาลำมันน้องเล็กเสือแดงนี่เพื่อนนี่ก็ค่อยบอกว่ามีงานบ้านใดบ้านใดคือกันได้ทักมาในเพจ
ทำไมเป็นน้องแป้นครับ
นี่นะ
น้องแป้นก็มีกันมื้อนี้
บ่โอ้คือจังหลายบ้านแท้
น้องแป้นหมอแคนครบครับ
โอ้มื้อนี้บ่โอ้ครับครับเพิ่นบอกงานมา
ครับ
เพิ่นบอกว่าเมื่อยก็เปลี่ยนกันเด้อนะครับบ้านน้องแป้นก็มีโอ้หมอลำหลายบ้านตัวนี้ ค่อยๆสลับสับเปลี่ยนกันนะครับตาม เป่าได้เพิ่นว่ามันก็ บ่เมื่อยแห้งนะครับแค้น นะครับ เบิ่งศิลปะพื้นบ้านเฮาอีกแขนงหนึ่งเนาะศรีสะเกษนะครับอุทุมพรพิสัย ผมจังอำเภออื่นก็มีนะครับอำเภอผมส่วนมากผมสิได้ถ่ายอยู่แถวเมืองจันทน์แถว โพธิสุวรรณอุทุมพรพิสัยนะครับแต่ว่าบ่ได้ข้ามไปแถวไผ่บึงแถวคูขัน นะครับบ่ได้ไปนะครับผมพายุจังซี่นะห้วยทับทันนะยังบ่ทันได้ไปนะครับ ก็เอาตามที่มีในไกลบ้านผมเนาะ
ไว้ก็ต้องหอน
นะครับผม อยากไปเบิ่งกะเลียงคือกันแม่มดเพิ่นนะแถวคูขันคือกันแถวไผ่บึง ยังบ่ทันมีจังหวะโอกาสนะครับเนาะ เอานี่คือบรรยากาศนะครับผมสำหรับการรำผีฟ้ามื้อนี้เนาะนะครับผมมาเห็นบรรยากาศเนาะ นี่คุณยายนี่แข็งแรงครับเลยรำได้ต่อเนื่องนะครับไปอยู่ในโซนบ้านแขบ้านขมิ้นบ้านอีกุ้มบ้านงิ้ว เห็นเพิ่นเบิดครับนี่คุณยายเสื้อสีชมพูนี่ครับ เจ้าภาพก็แข็งแรงนี่ครับเจ้าภาพใหญ่เพิ่น นั่งคุยกันกับหมอหมานะครับ บ้านโนนสายเพิ่นสิเล่นแบบ เรียบๆแล้วก็มีก้อนลำนะครับเลี้ยงซอกกลางคืน เลี้ยงหมาสองเทื่อยามแลงก็สิเลี้ยงหมาแล้วก็ยามเช้ามื้ออื่นนะครับ ก็สิเป็นอันเสร็จนะครับเล่นมาควบมื้อควบคืนนะครับผม บ้านน้องแป้นบ้าน แถวบ้านพื้อบ้านเนียงบ้านเข่งนะครับเพิ่นก็สิเล่นมื้อเดียวจบนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นเล่นแบบโบราณเพิ่นว่าเอาแล้วแต่ไผสะดวกทางใดสะดวกเนาะบ้านโดดคือกันครับก็เล่น มื้อเดียวจบนะครับ บ้านโดด ตำบลโดดนะครับนี่จบจากนี้ก็สิไปครับบ้านโดดบ้าน โพนนะครับผมมีหลายบ้านนะมื้อนี้ช่วงนี้ ผมก็ได้แต่ช่วงนี้นี่แหละครับเป็นบรรยากาศที่ได้มาถ่ายทำนะครับ ได้แต่ช่วง ที่มีฤดูกาลของสะเองผีฟ้านะครับช่วงนี่แหละครับมกรากุมภามีนานะครับเมษาเล่นจนฮอดเข้าพรรษาเด้ครับ พอแต่เข้าพรรษาแล้วเพิ่นก็สิ หยุดไปแล้วก็ออกพรรษาไผพร้อมก็เปิดวงได้เลยนะครับคือหมอลำใหญ่นี่แหละครับ หยุดเฉพาะช่วง พรรษานะครับผมเอาหมอแคนหน่อยกำลังสิ เป่านะครับ นั่นต่อแคนกันเลยนะครับเอามาเบิ่งอีก หมอหมาหนึ่งเนาะ มาจวดคักบัดนี้ครับเอา เป็นการฝึกฝนของนั่นแหละครู่แม่นเพิ่นนั่นครู่เพิ่นกำลังตีชิงอยู่นะครับ คู่ชิงแล้วก็คู่ ผีฟ้าพร้อมนะครับ เอามาปั่นเอามาคัดนะครับเพราะว่าหายากหมอหมานะครับคุณเสมอนี่ คลิปนี้ผมก็สิบรรยายหลายแน่เนาะเพราะว่า อยากให้พี่น้องเข้าใจในวัฒนธรรมของ การรำนำนะครับเป็นจังใดจังใดรำเพราะว่าพออยู่ บ่สบายบางเทื่อก็เข้าโรงพยาบาลนะครับอยู่ซื่อก็ไข้ก็ป่วย ก็บ่เห็นไปหาหมอในแพทย์ แผนปัจจุบันก็บ่เห็นโรคเห็นภัยเพิ่นว่าก็เลยต้องมานับถือของสิ่งนี้เนาะครับผม คือการรำผีฟ้านี่แหละครับ หรือรำซะเองนะครับแล้วแต่ ผู้ที่นับถือแต่ว่าคล้ายๆลักษณะวัตถุประสงค์หรือว่าจุดประสงค์ก็อันเดียวกันนั่นแหละครับให้อยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขเนาะ มีหมอลำหน่อยก็มาแจมนำได้ครับนี่เพิ่นบ่สบายตั้งแต่น้อยก็เลยรับไว้ว่าแม่นลำลิ้นลำหัวเด้ครับลำอีหลี นะครับ หมอลำไทยนะครับลูกหลานนี่นะครับ พี่น้องมนุษย์สายครับ สีสันในการรำผีฟ้ามื้อนี้นะครับ แคนกำลังม่วนเลยบาดนี้ สิสู้แคนได้บ่มื้อนี้ มาสามหมาเลยครับ แน่นอนอีหลี ครูแม่นจัดให้ครับ อ้าว แล้วเขายาวแล้วครับ อันนี้ ท่านหมาบ่น้อบัดนี้น้อ มานอกรอบไปหลายรอบแล้ว เออ คักขนาดเลยครับนี่ มาท่านมาแล้วครับเนี่ย หมอชิงยังถอยเลยครับ หมาย่างเร็ว เอาละครับ มื้อนี้ก็ได้มาถ่ายทอดเรื่องราวนะครับ ในการรำผีฟ้าที่บ้านโนนสาย ตำบลแขม อุทุมพรพิสัย ศรีสะเกษนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ